สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมเช่นเคยเวลาเดิมของพวกเราสองคนนะครับมาอร่อยชวนกินให้หิวตามกับ Channel ของเรานะครับผม เมนูวันนี้นะครับน่ากินมากๆเลยจะเห็นว่าเป็นนี่นะครับผมครับเป็นปลานิลนึ่งนะครับผม
นี่นึ่งนึ่งใส่กวางตุ้งดอกนะคะกวางตุ้งที่เป็นดอกแล้วก็ผักกาดขาวกะหล่ำปลีค่ะ
นะครับก็จะเป็นอันนี้ เป็นก้อยเห็ดนางฟ้านะครับผม น่ากินมากๆอันนี้ผมทำเองด้วย
อันนี้ก็ แจ่วมะเขือเทศพริกสดนะคะ
โอ้นะครับเห็นไหม
เต็มถ้วยเลยค่ะ
เห็นไหมฮะแจ่วมะเขือเทศ
มันจะเปรี้ยวมะเขือเทศจะอร่อย
ครับ
ผักสดก็ มีชะอมผักกาดขาวนะคะเอาไปกินกับก้อยเห็ดนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะ เนี่ยนึ่งใหม่ๆเลยค่ะเนี่ย ร้อนๆเลย
ขึ้นเลย นะครับ
ก่อนลงมือกินนะคะเราก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะก็ ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลรวยๆเฮงๆทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะ
ครับมากินด้วยกันครับ
มาค่ะ มาด้วยจ้ามากินน้ำกันจ้า ข้าวสองกองด้วยจ้ามื้อนี้ มากินกับหนูบ่ต้องไผ่ของเขามาจากหนึ่งเขาเพื่ออยู่จ้า ปลากระตูของใหญ่หนึ่งจ้านี่
นี่อะไร
โอ้ขนมากี่เนี่ย ห่อนจ้ะเนี่ย
มือจก
ห่อนขึ้นเลยจ้ะ
มือจกไม่ได้เลยต้องช้อนอย่างเดียวนะ
มากกี้กินไม่ได้นะ
นี่ ต่อไป เนื้อขาว หวาน
ตรงเป้าก็จะมาเข้ามันห่อน <laughs> เมื่อกี้อยากกินน้ำ จำน้ำนัวมันจะได้น้ำนัว
เนื้อขาวขาว อืม อร่อยมากเลยครับเพื่อน ปลานิลมันจะหอมกว่าปลาทับทิมนะครับ
แซ่บจ้ะ
แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบปลาทับทิม แต่เราสองคนชอบเป็น ปลานิลมากกว่า
ปลานิลมันหอม ปลาทับทิมกลิ่นมันกลิ่นมันบ่ค่อยหอมนะจ๊ะ
อืม
เราจะผู้มักเนาะค่ะ อืม คนตัวน้อย คนตัวน้อยของแม่ หนูกินแล้วนะคะลูก กินไม่ได้หนูไม่สบายอยู่ อืม
หนูกินเยอะแล้ว คุณหมอบอกน้ำหนักตัวหนูขึ้นนะ ขึ้นไปก็ไม่ดี
อืม หมาฝรั่งกินข้าวเหนียวจ้ะ มากินคือคนเลี้ยงจ้ะ ปล่อยเพชรก็แซ่บจ้ะ มันร้อนนะลูก นี่เตียวช้อนตักให้หน่อยร้อน
อืม
โจ๊กไปไหนอ่ะ มันหอด อืม นี่เมื่อกี้ มากี่มากินข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> พอละมั้งลูกเดี๋ยวหนูท้องอืดเนี่ย
ว่าหนูเอาไปรอข้างนอกไหมลูก
อืม แม่กินเสร็จแล้วแม่ให้กินนมเนาะ
โอ้ป่ะ
อืม
ไม่อยากไปไม่อยากไป แป๊บเดียวลูก พ่อไปรับนะ
เอาเอาขึ้นไว้ข้างในนำกะที่โตนสาดเพิ่นค่ะเพิ่นนั่งแหงนเนาะค่ะมันสิบาดเนาะจ้ะ จักภาษาคือคนนี่ตัวจ้ะมากิน ต้มตุ่มบ่
ใครว่าเขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องอยู่ด้วยกันคุยก็รู้เรื่องเลยครับ
แจ่วเยอะไปเปล่าตรงนี้ เต็มถ้วยเป็นไง
ลูกศิษย์แม่รู้ป่ะเขาเข้ามาปลุกอ่ะ
ตอนไหน
พ่อนึกว่าฝันนะน่ะ เขาเดินมาหาพ่อก่อนแล้วก็มากึกกักกึกกักแล้วก็เดินเข้ามาตรงกลาง
อืม
แต่ไม่เล่นแต่เหมือนเดินมาปลุกว่าพ่อปวดเยี่ยวอ่ะ
ไม่รู้
กลางคืนปวดเยี่ยวว่า ลุกขึ้นมาปลุก อยากออกไปข้างนอก
เอาหัวมากระแทกห้าหูยังมาขึ้น
มาปลุกคึกคักคึกคักเสียง
อืม เอาเนี่ย
ตรงนี้ได้ไหม ใส่ไปเลย
ก็มักหิวยามมื้อคืนจ้ะ กินนมยามมื้อคืน
ตื่นตีสามออกไปจอดออกไปไปฉี่นะเราเรียกจอดไปจอดจอด ก็จะต้องมีนมหน่อยนึง
เป็นหมาเป็นหมาแต่หูจักภาษาคือคนจ้ะ
ถึงจะหลับ
เว้าบ่เป็นแต่เขาหูจักเบิดเลยจ้ะ ท่านอยากกินนมเนี่ย ไปยืนแหงนตู้เย็นให้เขาเปิดตู้เย็นอยู่หั่นเพิ่นฮู้ว่านมเพิ่นอยู่ในตู้เย็นแล้วจ้ะ ไปยืนแหงนแล้วก็แล่นไป ตรงที่วางถ้วยน่ะให้เขาเอาถ้วยมาใส่นมให้เพิ่น
เหมือนจะบอกเราว่าแม่พ่อเอาถ้วยนมมาเร็ว
อืม
นั่นคือเขาหิว นะครับอยากกินนม
นอนนำกัน คู่คืนจ้ะ ติดพ่อกับแม่ ท้อง
อืม แต่
จิ้มตัวน้ำมัน
เนาะ
พอแล้ว
เราตรง มีหนังน้อยหนึ่ง
อืม
ระวังก้างนะ
ตั้งดิ
ปลาก็ต้องมีก้างเนาะเพื่อนๆ ตัวเลย
อืมทำ โอ้ย อืม
เสียงเขาเรียก
พากันได้หยังเนาะจะกิน อืม
ระวังนะหนา
น้ำชะอม น้ำผักขาปักมือจ้ะ เป็นสดเอา เป็นสดแจ่ว
ชอบทำทำ ลมหนาวมาแล้วนะครับ เมื่อเช้าตื่นไปมีลม ลมออก ข้าวแล้วนะ อ๋อมี ก้อยหอยเอ้ยก้อยหอยก้อยเห็ด
อืม แซ่บแจ่วมะเขือเทศจ้ะแซ่บ
ดี ผมซดเอาเลย
มันทำใส่ไปป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ทำใส่ไปเปล่า
อืม ได้เป็นหน่อย
อุ้ย อยู่นี่ บ่มีเห็ดปวกเห็ดกอเห็ดดินกินเนาะจ้ะกินแต่เห็ดเห็ดเฟืองกับเห็ดนางฟ้า
หายาก ตลาดจะหากินยากเลย
อืม ก็อิ่มยัง เขายังไม่อิ่มเลย โอ้ย คุยคำยังไงอ่ะ อืมมันอ่อน ผักหน้าหนาวก็เริ่มแพงแล้วจ้ะผักหน้าหนาว กลับไหมหรือพอละ พอยัง
อืม กินบ้าแม่
อืม นี่ท้องมัน อืม เป็นท้องมัน
อืม
อืม เอาของเขา นี่ระวังก้าง
อืม
เขาติดมือเหรอ
อืม
อิ่มแล้วด้วยจ้ะ บ่เบิดดอกจ้ะ สองคนก็กินได้ครึ่งโตเหลือก็เอาไว้กินคือเก่าเลยจ้ะบ่เบิดดอกจ้ะ เพราะว่ามันโตใหญ่เนาะจ้ะเนาะเขาก็เหลือกองหนึ่งใครบ่ทันได้กินมาเอาเขาเด้อจ้ะ จังใดก็เขามาเยี่ยมมาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นำเด้อจ้ะเด้อเขามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้นำเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ
กดไลค์
จ้ะ
ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม พวกเราสองคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามเรานะฮะชวนกินให้หิวตาม Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ